ไม่มีใครเป็นเจ้าทุกข์หรอกครับแต่มีใครไปกล่าวเรื่องกล่าวโทษขึ้นมาก็ได้<ม>เจ้าทุกข์ก็คือพนักง,งานตำร,ร,งงร,รวจซึ่งเป็นเจ้าพนักง,งานตามกฎหมายและอัยการก็จะนําคดีขึ้นสู่ศาลนี่คดีายาแผ่นดินเนี่ยถ้าสมมติว่ามันกเกิดความเสียหายบุคคลบุคคลนั้นก็ไปฟ้องได้ด้วยมีการไปแจกถุงขนมเพื่อให้สารอนุญาตถอนฟ้องเองหรือเปล่าซึ<อ>่งตอนนี้ถุงขนมกกำลังระเบิดเถื่อนอยู่นะครับได้แต่ท่านคนตํรวจเอกสรีพิสุทธิ์บอกว่า<อ> ท่านทักษิณเนี่ยบอกว่าไม่เป็นไรถอนฟ้องออกมาก่อนเดี๋ยวที่เหลือเขาเคลียร์เดี๋ยวเขาจัดการเองเนี่ยผม,ผมตกเขียก่เนี่ยหม<ล><ล>ครับว่าคือคดีอา,าแผ่นดินที่ฟ้องเนี่ยถ้าเป็นบุคคลธรรมดาฟ้องเนี่ยบุคคลนั้นถอนฟ้อง้าศาลอนุญาตก็ได้นะครับแต่ถ้าไปแจ้งตำรวจตำรวจดำเนินแล้วเนี่ยตัวนั้นถอนไม่ได้คือคดีที่เป็นอาญาแผ่นดินคือคดีทั้งหลายเนี่ยในอาญามันมีสองประเภทประเภทหนึ่งเป็นความผิดต่อส่วนตัว ถ้าส่วนตัวไม่ฟ้องใครทําอะไรไม่ได้<ม>และแม่ส่วนตัวฟ้องแล้วเขาถอนฟ้องเสียเมื่อใดก็ได้เพราะกฎหมายจึงบังคับว่าต้องดําเนินกรแจ้งความเสียภายในอายุความ3เดือน<ม>และเภทที่สองเ,เรียกว่าคดียายาแผ่นดินคือการกระทําความผิดนั้นมันกระทบไม่แค่ไม่เพียงแต่ส่วนบุคคลมันกระทบต่อประเทศชาติต่อประชาชนต่อสังคมเขาเลยเรียกว่าเป็นคดียายาแผ่นดินคดียา,ยาแผ่นดินเนี่ย ไม่มีใครเป็นเจ้าทุกหรอกครับแต่มีใครไปกล่าวเรื่องกล่าวโทษขึ้นมาก็ได้เจ้าทุกก็คือพงงนักง,งานตำรวจซึ่งเป็นเจ้าพนักง,งานตามกฎหมายและอายการก็จะนําคดีขึ้นสู่ศาลนี่คดีอาญาแผ่นดินเนี่ยถ้าสมมติว่ามันกเกิดความเสียแก่บุคคลบุคคลนั้นก็ไปฟ้องได้ด้วยแผ่นดินก็เป็นเจ้าเจ้าทุกด้วยนะครับนี่ในกรณีที่แผ่นดินฟ้องเนี่ยถอนฟ้องไม่ได้ ถ้าตำรวจดำเนินคดีอายการฟ้องเนี่ยถอนฟ้องไม่ได้ถ้าเป็นคดียาแผ่นดินนะเช่นคดีลักทรัพย์เนี่ยถือเป็นคดีอาญแผ่นดินคดีกบฏนี่อาญาแผ่นดินคดีปฏิบัติหน้าที่ราชการไม่ชอบือทุจริตเนี่ยก็เป็นอาญาแผ่นดิน่น่ถ้าพนักงานตำรวจดำเนินคดีไปแล้วอายการฟ้องแล้วเนี่ยถอนไม่ได้นะครับแต่ถ้านายกถูกโกงถูกเจ้าหน้าที่โกงเนี่ยนายกไปฟ้องส่วนตัวแม้เป็นอาญาแผ่นดินนายกถอนฟ้องได้ แต่สารจะให้ถอนฟ้องหรือไม่ก็ได้นะครับสารไม่ให้ถอนก็ได้พาะถือคดีเป็นยาเปนดินถ้าสารไม่ถอนก็ต้องดําเนินต่อไปแต่ถ้าสารนรื่องให้ถอนฟ้องคดีนั้นก็จบไปวันที่คุณเสรีจะไปถอนฟ้องนี่ก็ยังไม่แน่ว่าจะถอนได้นะครับเกิดสารท่านเห็นหรือมีใครบอกว่าเนี่ยมันหัวกันประเทศชาติเสียหายแม้แต่ค่เสรีมาถอนฟ้องคุณเสรีก็เสียคนใช่ไหมครับไปแกแิ้งบอมเลยมาแกถอนแล้วที่เหลือทักษิณนำเองโอ้และที่อนการข่าวอย่างเนี้ที่ว่า เนี่ยก็หมายครามว่ามีการไปแจกถุงขนมเพื่อให้สารอนุญาตถอนฟ้องอีกหรือเปล่าซึ่งตอนนี้ถุงขนมกําลังระเบิดเถิดเทิงอยู่นะครับก็เหมือนกรณีเรื่องของทางลุงชาญนายกอบจปทุมธานีที่ตอนนี้ก็ดูเหมือนจะมีปัญหาทางข้อกฎหมายอยากจะทราบในมุมกฎหมายของท่านไพศาลเหมือนกันว่าตกลงกรณีของลุงชาญเนี่ยแกต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่ไปเลยหรือว่าเอาตามที่ทางเพื่อไทยว่าก็ไพศาลเป็นคนชี้คะ คือความลับผิดที่ต้องไปหยุดปฏิบัติหน้าที่ของผู้ดํารงตําแหน่งทางการเมืองหรือเจ้าหน้าที่ของรัฐเนี่ยครับมี2กรณีกรณีที่1เป็นความผิดทางการเมือง<ม>เช่นขาดคุณสมบัติอย่างเงี้ยทางการเมืองซึ่งอันเนี้ยต้องไปเป็นหน้าที่ของศารลรัฐธรรมนูญซึ่งกฎหมายต้องกฎหมายจะบัญญัติว่าให้ศาลสั่งว่าให้หยุดปฏิบัติหน้าที่หรือไม่ก็<ม>ถือเป็นเรื่องแค่จย่ททางเ,เรื่องของทางการเมืองถ้าศาล เพราะในผักก้านตองมีสารต่อต้านความ,มเหนื่อยลา้าทําให้ความเครียดมันหาย<ม>พอมันหายแล้วก็นั่งก็ไม่โอยลุกก็ไม่โอยนี่แหละครับเ<ม>นื่องจากมีสารต่อต้านความเหนื่อยลา้าเพราะฉะนั้นที่โอยโอยโอยไม่มีสารต่อต้านความเหนื่อยล้าในผักก้านตองทํางานครับ